กลิ่นไม่มีกลิ่นนะครับท่านผู้ชม ไม่มีกลิ่นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ลุงยาลองดมแล้วไม่มีกลิ่นนะครับ นะครับ นี่คือดอกว่านพระตะบะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลุงยาจะตัดไปดอกหนึ่งนะครับ ไปบูชาพระแล้วก็ ชมดอกกันชัดๆก็คือ ดอกนี้นะครับดอกนี้ลุงยาจะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาจะพามาชมดอกของว่านพระตะบะ อีกครั้งหนึ่งนะครับดูดอกเขาทรงดอกเขาชัดๆเลยนะครับวันนี้นะครับ ว่านพระตะบะก็เป็นว่านที่ ป้องกันภูตผีปีศาจและวิญญาณร้ายที่มารบกวนลูกหลานถือว่า ให้ผลสุดยอดเลยนะครับไม่ต้องปลูกเสกนะครับก็คือว่านพระตะบะมีอิทธิฤทธิ์ คุณวิเศษในตัวของว่านเองนะครับ ท่านผู้ปลูกอย่าเดินข้ามว่านเด็ดขาดนะครับแล้วก็อย่าพูดในสิ่งที่ไม่เป็นมงคลนะครับ ถือว่าว่านเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ว่านวิเศษในตัวของเขาเองนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็จะ บอกว่าเป็นว่านกินผีนะครับกินผีนี่ไม่ใช่ว่าดูดวิญญาณเข้าไปนะครับท่านผู้ชม ว่านกินผีในทำนองนี้ก็คือ สลายพลังของวิญญาณให้กลับสู่ภพภูมิของเขานั่นเองนะครับ เหมือนกับว่าวิญญาณที่มีฤทธิ์อาถรรพ์แรงกล้านะครับว่านพระตบะนี่ก็จะดูดพลังสลายวิญญาณเหล่านั้น ให้เขากลับสู่ภพภูมิหรือไปเกิดตาม กระแส กรรมกระแสบุญที่เขาได้สร้างเอาไว้นั่นเองนะครับไม่ให้มารบกวนลูกหลาน เกี่ยวข้องกับภพมนุษย์นะครับนี่ถือว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของว่านพระตบะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูดอกด้านในกันนะครับ นะครับแดดร้อนนิดนึงนะครับแสงจ้าเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับดอกว่านพระตบะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ออกดอก4ต้นเลยนะครับ4กอเลย เห็นไหมครับ นะครับ นี่คือดอกว่านพระตบะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลุงยาจะตัดไปดอกหนึ่งนะครับ ไปบูชาพระแล้วก็ ชมดอกกันชัดๆก็คือ ดอกนี้นะครับดอกนี้ลุงยาจะตัดออกมาเลยนะครับ ครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับแดดจ้าเลย นะครับ เห็นไหมครับ ที่ลุงยาจะตัดก็คือดอกนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็จะตัดดอกออกมานะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ดอกว่านพระตบะนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ร่มๆกันนะครับ ครับท่านผู้ชม เห็นดอกไหมครับนี่นะครับดอกเขาจะชัดเลยนะครับ ดอกเขาก็จะปลายกลีบก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ก็เป็น สไตล์ดอกทั่วๆไปของว่านต่างๆนะครับ ดอกเขาก็จะเหมือนกับดอกกระเจียวทั่วๆไปนะครับ กลีบ เลี้ยง กลีบเลี้ยงดอกเขาก็จะเป็นสี ขาวอมชมพูนะครับ แล้วก็ เกสรเขาเมื่อบานแล้วก็จะเป็นสี เหลืองทองนะครับท่านผู้ชมนะครับจะออกขึ้นมาเป็นชั้นๆนะครับก็จะทยอยบานขึ้นมานะครับนี่คือเกสรเขา กลิ่นไม่มีกลิ่นนะครับท่านผู้ชม ไม่มีกลิ่นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ลุงยาลองดมแล้วไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้นะครับ นะดอกครับ นะครับ เกสรเขาก็จะทยอยออกตามกลีบนะครับตามกลีบ นี่นะครับ นี่ เขาจะทยอยออกมาตามกลีบจนฝ่าจะหมดนะครับ เมื่อเกสรเขาออกแล้วก็ต้นก็จะแห้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อีกรอบนึงนะครับสำหรับว่านพระตะบะ ถือว่าอิทธิฤทธิ์ของว่านพระตะบะสุดยอดเลยนะครับที่เห็นฝ่ามือนี่ใช่นะครับว่านพระตะบะต้นเล็กนี่นะครับ อันนี้ลุงยาเพิ่งปลูกนะครับ ป้องกันผู้ปีศาจและวิญญาณร้าย ได้สุดยอดเลยนะครับก็คือดูดพลังเป็นว่านที่ดูดพลังของปีศาจวิญญาณร้ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่งให้เขากลับภพภูมิตาม บุญกรรมที่เขาได้สร้างเอาไว้นะครับไม่ให้มารบกวนลูกหลานนะครับ นอนฝันร้ายเด็กๆนะครับเด็กๆ 2-3 ขวบนอนฝันร้ายไม่หลับไม่นอนนะครับกลางคืนร้องตลอดเวลาก็คือมีวิญญาณร้ายมารบกวนเด็กนั่นเองนะครับ ให้หั่นหัวว่านพระตะบะนิดนึง ใส่ไว้ใต้หมอนนะครับหรือทั้งหัวเลยก็ได้ ใส่ไว้ใต้หมอนให้เด็กเด็กก็จะนอนหลับสบายนะครับจะ ไม่รบกวน ผู้ปกครองนั่นเองนะครับหรือ เราเจอวิญญาณร้ายต่างๆนะครับ วิญญาณร้ายในที่ต้องดูฮวงจุ้ยบ้านเป็นหลักด้วยนะครับท่านผู้ชม สมมติฮวงจุ้ยนั้นเป็นทางผ่าน ทางสามแพร่งก็ดี หรือว่าเป็นทางผ่านของวิญญาณร้ายต่างๆ ก็ดีพระตบะก็คือเอาว่านพระตบะ ใส่ตะกรุดคล้องคอเลยนะครับ เพราะวิญญาณเหล่านี้เป็นทางผ่านของเขานั่นเองก็คือ คนหนึ่งไปคนหนึ่งก็จะมาไปไปมามาสับเปลี่ยนกันไป บ้านที่มีสี่ประตูให้แก้สีหน้าต่าง หน้าต่างบ้านที่มีสี่บานให้แก้ไขนะครับ หรือว่า ทางสามแพร่งต่างๆ ก็ให้แก้ไขนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือ อิทธิฤทธิ์ของว่านพระตบะนะครับ ถ้าเป็นต้นช่วงนี้ยังมีแบ่งอยู่นะครับ ช่วงนี้เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาอีก2 เดือน อีก2 เดือนว่านก็จะให้หัวแล้วก็ยุบตัวนะครับ คือถ้าเรารดน้ำเรื่อยๆนะครับ ช่วงหน้าแล้งรดน้ำอย่าให้ขาดนะครับท่านผู้ชม บางบ้านที่เราปลูกทิ้งไว้เลย พอหน้าแล้งฝนไม่ตกสักสัปดาห์หนึ่งต้นว่านก็จะแห้งไปเลย นะครับ ที่เราบอกว่าว่านยุบตัวยุบหัวยุบหัวนั่นเอง ก็คือต้นแห้งหมดเลย แต่ถ้าเรารดน้ำตลอดเวลาไม่ปล่อยให้ดินเขาแห้งนะครับเขาก็จะ แตกแขนงไปเรื่อยๆ จนกว่า หัวเขาจะแก่เต็มที่ก็คือเดือนกุมภานั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชมติดต่อสอบถาม 0988495318 นะครับ ไปแล้วนะครับ